เมื่อวานที่ร้อนแรงในกรรมาธิการไม่พูดไม่ได้เลยคือคุณชาดาไทยเศรษฐ์
ค่ะ
ท่านรองประธานสภาท่านรองประธานกรรมาธิการงบประมาณคนที่เท่าไหร่คนที่3ไหม
รู้สึกจะ 3 หรือ 4เนี่ยค่ะน่าจะ3
3 หรือ 4 ยังไง
คือช่วงต้นของการประชุมคุณชาดาเปิดไมค์ถามแบงก์ชาติดุเดือดเลยค่ะว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดแบบบ้านๆนะแบบคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ไม่มีเงินไปสู่รากหญ้าราคาพืชผลการเกษตรก็ถูก
อืม
ปัญหาก็คือธนาคารจะถ่างออกไปมีค่าธรรมเนียมต่างหากถามว่าวันนี้ใครควบคุม
คล้ายๆกับที่พูดในสภาวันก่อนใช่ไหมตอนพิจารณาวาระหนึ่งแต่ดุเดือดกว่าใช่ไหม
บอกท่านนะปล่อยให้เงินเข้าสู่ระบบการก่อสร้างอย่างเดียวทำไมไม่เรียกมาอบรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม อืม
ผมก็ความรู้น้อยอะนะแต่ว่าอย่างอินโดนีเซียที่เขาแจกเงินเดือนแล้วให้ไปทำวิจัยอันนี้ผมเห็นด้วยเลย เอาเงินหมื่นมาปรับซะคือคุณชาดาเชียร์ไอ้เงินดิจิตอล10,000อะค่ะ
อืม
เอาเงินหมื่นมาปรับซะแล้วเอามาให้คนที่เป็นนักศึกษาคนชั้นกลางวันนี้โลกมีโซเชียลมีเดียแล้วถ้าไม่อย่างนั้นกลุ่มทุนจะถูกคนชั้นล่างรุมถึง
อืม
ตอนนี้มีโซเชียลเด็กรุ่นใหม่ไปขายอะไรต่ออะไรได้ขายตรงได้แต่แบงก์ชาติไม่เคยดูเลย ประเทศไทยเนี่ยใช้ตัวหลักทรัพย์อย่างเดียวไม่มีวิเคราะห์โครงการลูกหลานคนจนทำงานเก่งแค่ไหน
อืม
ไม่มีโอกาสโงหัวทางสังคมเลย
อืม
ผมถามหน่อยวันนี้ใครรับผิดชอบแบงก์ชาติ ผมสงสัยอย่างเดียวผมได้ยินชื่อธนาคารแห่งประเทศไทยมานานแล้วครับ ผมก็ว่าเขาคงต้องเป็นคนควบคุมแบงก์ต่างๆแต่เขาปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จนกลุ่มทุนนั้นมันเกิดช่องว่าง
อืม อืม
ปัญหามันจะเยอะขึ้นในภายภาคหน้าถ้าท่านไม่ดูเรื่องนี้แล้วการหดตัวทางเศรษฐกิจรับเหมาก่อสร้างมันเป็นแค่ระบบหนึ่ง แต่วันนี้ต้องพัฒนาคุณภาพคนสงสัยจังเลยว่าเงินแสนกว่าล้านในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมันก็สมควรมาใช้จ่าย เห็นว่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงเรื่องเงินดิจิตอลแต่พอเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลแล้วจะแจกเงินถูกบล็อก
อืม
เห็นแบงก์ชาติบ้างหน่วยงานต่างๆบ้างออกมาเสนอความเห็น ผมว่านี่พรรคการเมืองเขาเป็นคนวางนโยบายเข้ามาเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะทำ
เดิมเนี่ยคุณชาดาภูมิใจไทยไม่ได้เห็นด้วยนะแกยอมรับนะ แต่ตอนนี้แกเห็นด้วยแล้วแล้วยังไงนะ
เวลาจะทำเพื่อคนจนจริงๆเนี่ยคนชั้นล่างจริงๆท่านไม่ให้ทำ
อืม
แล้วก็บอกเศรษฐกิจจะเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็บอกว่าแม่ถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยนะผมไม่ยอมยังไงผมก็ไม่ยอมเอามาปรับสิครับวันนี้มันมีช่องทางเดียวก็คือเงินตรงนี้แหละที่จะถึงประชาชนจริงๆกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ใช่กระตุ้นด้วยโครงการรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวนั่นมันโบราณมากแล้วครับ
อยากให้แบงก์ชาติมาตอบตรงนี้ สมองผมจะได้หายโง่ ใครดูแลธนาคารใครมีอำนาจในการตั้งค่าธรรมเนียมเพราะแม้กระทั่งเงินของภาครัฐยังต้องเสียดอกเบี้ย ทุกวันนี้ที่อยู่ก็ได้เพราะมันกู้ในประเทศ ถ้าเป็นกู้นอกประเทศเจ๊งกันไปแล้ว เงินที่ได้มาลงทุนเสียดอกแล้วมาอยู่ในระบบก็เสียดอกอีกกลายเป็นว่าที่สุดกลุ่มทุนเอาไปหมดเลย ธนาคารประเทศไทยตอบผมให้กระจ่างหน่อยไปฟังดูหน่อย
ต่างด้าวหมด เงินมันจึงไม่ไปสู่รากหญ้าและยิ่งเกษตรกร ราคาพืชผลเกษตรกรถูกด้วย ปัญหาคือว่าแบงก์ก็จะถ่างออกไปเรื่อยๆค่าธรรมเนียมต่างหาก ผมถามว่าวันนี้แล้วใครควบคุมครับแล้วท่านปล่อยให้เงินเข้าสู่ระบบการก่อสร้างอย่างเดียวทำไมไม่เรียกมาอบรมมาทำพัฒนาฝีมือแรงงานทำอะไรให้มันอย่างผมทราบไปผมก็ความรู้น้อยนะครับอย่างอินโดนีเซียเนี่ยที่เขาแจกเนี่ยเขามีเงินเดือนให้แล้วก็ให้ไปทำวิจัยนะครับซึ่งผมเห็นด้วยเลย เอาเงินหมื่นเนี่ยมาปักซะ นะครับแล้วก็ให้คนที่ไม่ใช่เป็นนักศึกษาคนชั้นกลางเนี่ย วันนี้โลกมีโซเชียลนะครับถ้าไม่งั้นกลุ่มทุนจะถูกชนชั้นล่างลุมทึ่งไปแล้วมีโซเชียลเด็กรุ่นใหม่ไปขายอะไรต่ออะไรได้ขายตรงได้แต่แบงก์ชาติไม่เคยดูเลยแบงก์ประเทศไทยใช้ตัวหลักทรัพย์อย่างเดียว ไม่ได้วิเคราะห์โครงการ ลูกหลานคนจนๆจบมาเก่งแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสโงหัวทางสังคม ผมถามถึงว่าแล้ววันนี้ใครรับผิดชอบแบงก์ครับผมสงสัยอย่างเดียวครับว่า ผมได้ยินชื่อธนาคารแห่งประเทศไทยมานานแล้วครับผมก็ว่าเขาต้องเป็นคนควบคุมแบงก์แต่ท่านปล่อยเหตุการณ์แบบนี้จนกลุ่มทุนนั้นมันเกิดช่องว่างแล้ววันนี้ปัญหาจะเยอะขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าถ้าท่านไม่ดูตัวนี้แล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างมันเป็นแค่ระบบหนึ่งวันนี้มันต้องพัฒนาคุณภาพคน ผมสงสัยจังเลยครับเงินแสนกว่าล้านเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแก๊ปมันว่างแก๊ปมันช่องแก๊ปมันมากขึ้นมันก็สมควรจะเอามาใช้จ่ายที่มันเพราะนั้นแต่ผมเห็นว่าอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เรื่องเงินดิจิตอลเวลา เลือกตั้งเสร็จมาปุ๊บจะแจกดิจิตอลเนี่ยถูกบล็อกเลย ผมเห็นธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างหน่วยงานต่างๆบ้าง เสนอความคิดเห็นกันแบบนั้นผมก็มองว่า นี่พรรคการเมือง เขาเป็นคนวางนโยบายประชาชนเลือกเข้ามาแล้วเขาต้องมีสิทธิ์ทำ ในระดับหนึ่ง แต่เวลาจะทำไปสู่คนจนจริงๆคนชั้นล่างจริงท่านไม่ให้ทำ ท่านไม่ให้ทำแล้วก็บอกว่าระบบเศรษฐกิจจะเสียหายระบบอย่างนั้นอย่างนี้ก็ บางทีเนี่ยผมก็บอกแหมถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมไม่ยอมนะครับอย่างไงผมก็ไม่ยอม นะฮะก็เอามาปรับนี่ครับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะเอาไปนะครับมันไปถึงประชาชนวันนี้มีช่องทางเดียวครับคือเงินตรงนี้แหละที่จะถึงประชาชนจริงๆและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ใช่กระตุ้นด้วยระบบรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวนั่นมันโบราณมากแล้วครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า เมื่อกี้ตารางที่เห็นนะครับว่า มันจำอยู่ในบล็อกสมองผมที่เป็นกรรมาธิการมา8 ปี เรียนด้วยความเคารพครับว่ามันเป็นตัวเลขเดิมๆตัวเลขเก่าๆแล้วก็ตัวเลขแบบนี้มาตลอด แล้วเวลาจะทำอะไรทำไม่ได้ธนาคารแห่งประเทศไทย ผมก็งงครับผมช่วยตอบผมด้วยว่า ใครเป็นคนรับผิดชอบแบงค์ท่านควบคุมแบงค์หรือเปล่า แบงค์จะเป็นผู้ค้าที่ ไม่มีการควบคุมนะผมอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเจาะตรงนี้ให้ผมสมองผมได้หายโง่หน่อยครับผมว่าใครดูแลแบงค์ใครมีอำนาจในการที่จะตั้งค่าธรรมเนียมได้ เงินของรัฐนะครับที่มาเป็นเงินลงทุนก็เสียดอกนะครับ เสียดอกมาแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้ที่กู้และอยู่กันได้คือมันกู้ภายในประเทศ ถ้าเป็นกู้นอกประเทศแล้วเจ๊งกันไปแล้ว แต่ปัญหาคือ เงินที่ได้มางบลงทุนก็เสียดอก แล้วมาอยู่ในระบบก็เสียดอกอีกกลายเป็นกลุ่มทุนเอาไปหมดเรียนด้วยความเคารพครับ ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยตอบผมให้กระจ่างหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านสิริกัญญาครับเชิญเลยครับ
นี่
สไลด์
เป็นการแสดงเขาเรียกว่าภาพรวมเศรษฐกิจก่อน เรื่องนี้ก็มีการพูดในสภามารอบหนึ่งวันอภิปรายวันสุดท้าย คุณชาดา ที่บอกว่าท่านทำเถอะ แล้วถึงเวลาถ้าไปทำก่อนเลือกตั้งอะไรยังไงถ้าไม่ทำนะนายกเท้งมาแน่จำได้ไหม
อืมอืม
คุณชาดา แล้วปรากฏว่าคุณสิริกัญญาลุกขึ้นมาปิดอภิปรายในวันนั้นบอก ต่อให้ทำเป็น 20,000 ก่อนเลือกตั้ง นายกเท้งก็มา
อืม
ประเด็นก็คือมันก็มีหลักคิดที่มัน ถ้าฟังจากรัฐบาล จริงๆก็ตามคำแนะนำของคุณสิริกัญญาด้วยเรียกว่าคำแนะนำได้ไหมเขาถือกันใช่ไหม เป็นการคาดเดาแม่หมอ รัฐบาลโยกงบแน่เลยหลังจากเกิดกรณีภาษีทำ และสัญญามันก็เกิดตั้งแต่วันที่เขาประกาศแล้วก็คุยกับคุณวิชัยตรงนี้
ค่ะ
รัฐมนตรีคลังจำได้ไหม
ค่ะ
ทบทวน เพียงแต่กว่าดอกพิกุลจะร่วงออกมาเนี่ยมันก็ใช้เวลามาพอสมควร เปลี่ยนมาทำโครงการ4ตัว 1.57 แสนล้าน เงินหมื่นกลุ่มวัยรุ่นกับกลุ่มคนทำงาน 16-59 2 เฟสใช่ไหม เปลี่ยนมาทำโครงการ4ด้านน้ำถนน โครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะแล้วก็มีท่องเที่ยวส่งออก
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ท่องเที่ยว
แล้วก็เศรษฐกิจชุมชนค่ะ
4ด้านน่ะ ก็ปรากฏว่า มันก็มีบางคนบอก ไปทำโครงการเนี่ย ถ้าเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านหนึ่งมันต้องมีผู้รับเหมา สุดท้าย มันจะกระตุ้นไปที่ผู้รับเหมาไง แต่ถ้าเอาเงินหมื่นต่อไปเนี่ยอย่างน้อย ทั้งหมื่นมันไปถึงชาวบ้านคนนั้นน่ะ
อืม
ทั้งหมื่น แต่ถ้าฟังจากคุณจุลพันธ์ล่าสุดบอกมันก็มีข้อเสนอแนะว่า คือถ้าไปทำเงินหมื่นเนี่ยการกระตุ้นมันหมุนได้รอบน้อยกว่า ถ้าไปทำโครงการเนี่ยมันหมุนได้หลายรอบมากกว่า อ้าว แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจไปแล้วถูกไหม นี่ก็เป็นประเด็นตกค้าง